เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนๆวันพีชทุกคนนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ครับก็เป็นวิดีโอประจำเดือน เอ๊ะ วิดีโอรอบเดือน เอ้ย จะเรียกยังไงดีวะ วิดีโอรายเดือนครับผมเป็นวันเกิดตัวละครทั้งหมดในวันพีชประจำเดือนธันวาคมนะครับ ที่ทำมาเนี่ยก็เพราะว่าแบบว่าเผื่อบางคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็สามารถซื้ออ่านได้ในหนังสือการ์ตูนวันพีชจากสยามอินเตอร์คอมิกได้เลยจ้านะฮะ โอเคครับผมแค่อยากดู reaction ของคนที่เพิ่งรู้ว่าตัวเองเกิดตรงกับใครครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ครับผมก็สำหรับตัวละครที่เกิดเดือนธันวาคมนี้เนี่ยมันมีค่อนข้างน้อยนะครับ ก็คือ <laughs> คนที่ไม่ตรงกับใครเนี่ยก็ไม่ต้องไปเสียใจนะฮะเดี๋ยวในภายภาคหน้าเนี่ยอาจารย์แกก็จะกำหนดวันเกิดของตัวละครมาอีกเรื่อยๆนะครับดังนั้นก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับโอเคก็เริ่มที่วันที่5เลยครับเพราะว่า 1-4 เนี่ยไม่มีนะฮะ วันที่5เนี่ยก็คือวันเกิดของอินดิโก้ครับเป็นนักวิทยาศาสตร์และรองกัปตันประจำกลุ่มโจรสลัดราชสีห์ทองคำครับซึ่งเป็นกลุ่มโจรสลัดของชิกินั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าชิกิเนี่ยก็เป็นตัวร้ายที่ปรากฏตัวในภาคพิเศษ The Movie Strong World นะฮะ ซึ่งอย่างที่ทราบกันนะครับว่าเนื้อหาในภาคพิเศษนั้นน่ะมันเป็นแค่ตอนพิเศษที่ถูกสร้างขึ้นมาครับ มันจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อเรื่องจริงๆครับ แต่ว่าชิกิเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงในโลกวันพีซนะครับ แล้วก็สเกลพลังเนี่ยก็น่าจะสูงพอๆกับพวกระดับตำนานครับ เพียงแต่ว่าในเนื้อเรื่องจริงๆเนี่ยเขายังไม่เคยเจอกับลูฟี่นั่นเอง ในเมื่อชิกิเนี่ยมีจริงครับก็ไม่แน่ว่าลูกเรือของเขาก็อาจจะเป็นไปตามนั้นจริงๆเป๊ะๆเลยนั่นแหละครับ ซึ่งอินดิโก้เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านสารเคมี แล้วก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกับซีซ่าคลาวนะครับ แถมยังมีคนพากย์เป็นคุณริวเซนากาโอะเหมือนกันด้วยครับ วันเกิดของอินดิโก้เนี่ยเปิดเผยครั้งแรกในหนังสือ One Piece Blue Deep หน้าที่ 27 นะครับ ต่อมาครับก็คือวันที่ 6 ธันวาคมนะครับ ก็เป็นวันเกิดของอีกาลัมครับ ขุนนางคนสำคัญของอาณาจักรอาราบัสตา ที่คอยช่วยคุ้มครองวีวีในตอนที่แฝงตัวเข้าไปยังองค์กรบาล็อกเวิร์ก โดยตัวของเขาเนี่ยเคยมี codename ว่ามิสเตอร์เอทนั่นเองครับ วันเกิดของเขาเนี่ยเปิดเผยครั้งแรกในหนังสือการ์ตูนวันพีชเล่มที่ 82 ครับ ครับก็พอเสร็จวันที่ 6 แล้วก็ไปอีกทีก็วันที่ 19 เลยครับเจริญก็คือวันเกิด <laughs> คือมันไม่มีไง มาอีกทีก็คือวันที่ 19 ธันวาเลย นั่นก็คือวันเกิดของดร.ฮอกแบ็กครับ เป็นหมอประจำเรือของกลุ่มโจรสลัดเกโคโมเลียแห่งทิลเลอร์บาร์กครับ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญการตัดแต่งกายภาพผู้สร้างกองทัพ undead นะฮะ และก็ได้ฉายาว่าเป็นอัจฉริยะ ไม่เชื่อดูเสื้อตอนเด็กเขาสิครับ ยังเขียนว่าเทนไซเลยครับที่แปลว่าอัจฉริยะครับไม่เกี่ยว วันเกิดของเขาเนี่ยเปิดเผยครั้งแรกในหนังสือ One Piece Blue Deep หน้าที่ 164 นะครับ และวันที่ 19 ธันวาเช่นเดียวกันนั้นเนี่ยก็เป็นวันเกิดของโดกุระนะครับแห่งกองโจรภูเขาดาดันแฟมิลี่ครับที่อาศัยอยู่ในหุบเขาโคลูโบที่อีสต์บลูนั่นเองเป็นบ้านเกิดของลูฟี่นะครับ โดยโดกุระเนี่ยเป็นชายร่างเตี้ยนะครับที่ทำหน้าเบื่อโลกตลอดเวลาเนี่ยที่ไม่รู้ว่าหมอนี่เนี่ยมันอายุเท่าไหร่กันแน่เพราะว่าตอนเอสกับลูฟี่ยังเด็กเนี่ยหมอนี่ก็ดูเด็กนะฮะตอนพวกลูฟี่โตแล้วหมอนี่ก็ยังดูเด็กอยู่ วันเกิดของเขาเปิดเผยครั้งแรกเนี่ยในหนังสือ One Piece Blue Deep หน้าที่110ครับ ต่อมาก็คือวันที่ 22 ธันวาคมนะครับก็เป็นวันเกิดของอัศวินแห่งนภาครับจอมเทพกันโฟหรือกันฟอลนั่นแหละครับ โดยกันโฟเนี่ยเป็นจอมเทพแห่งสกายเปียนะครับที่เคยถูก God เอเนลูหรือ God เอเนลเนี่ยครับชิงบัลลังก์ไปแต่หลังจากที่เอเนลโดนลูฟี่เล่นไปเนี่ยเขาก็กลับขึ้นมาเป็นจอมเทพอีกนะครับแล้วก็ปกครองสกายเปียอยู่อย่างสงบสุขพร้อมกับปลูกฟักทองเป็นงานอดิเรกโดยวันเกิดของเขาเนี่ยเปิดเผยครั้งแรกในหนังสือ One Piece Blue Deep หน้าที่ 48 ครับ ต่อมาก็คือวันที่ 24 ธันวาคมครับ ก็เป็นวันเกิดของหนึ่งในตัวละครหลักกลุ่มหมวกฟางอย่างหมอทานุกิเจ้าของค่าหัวสุดโหด100เบลีไม่ต้องทอนป้านั่นก็คือเจ้าเรนเดียร์โทนี่ชอปเปอร์นะครับว่าที่หมอที่เก่งที่สุดในโลกในอนาคตกันเลยทีเดียวปัจจุบันเนี่ยเขาโตเป็นหนุ่มแล้วครับด้วยวัย 17 ปีครับแต่ว่าส่วนสูงปกติก็ยัง 90 เซนเท่าเดิม วันเกิดของเขาเนี่ยเปิดเผยครั้งแรกในหนังสือการ์ตูนวันพีชเล่มที่ 16 ครับเป็นวันคริสต์มาสอีฟจ้าโรแมนติกมาก ส่วนวันที่ 25 ธันวาคมครับก็เป็นวันเกิดของเจ้าของฉายาแชมเปี้ยนครับนามว่า Jesus Burgess นะครับนักสู้แห่งกลุ่มโจรสลัดจักรพรรดิหนวดดำตัวละครที่มีเงื่อนงำและแรงบันดาลใจมาจากโจรสลัดนามซามูเอลเบอร์เจสนะครับ ซึ่งคำว่า Jesus ของเขานั้นเองเนี่ยฮะก็เลยต้องสอดคล้องกับวันคริสต์มาสครับก็เรียกได้ว่าเป็นซานต้าที่หน้าตาเป็นมิตรมากครับไม่เกี่ยว โดยวันเกิดของเขาเนี่ยเปิดเผยครั้งแรกในหนังสือ One Piece Blue Deep หน้าที่ 73 นะครับเป็นตัวละครที่โผล่มาโดนอัดน่วมไปแล้วแต่คิดว่าเดี๋ยวก็คงมาใหม่ ต่อมาครับก็คือวันที่ 30 ธันวาคมครับก็คือวันเกิดของอับซาลอมครับผู้นำของเหล่าเจเนรัลซอมบี้ประจำกลุ่มโจรสลัดเกกโคโมเลียแห่งทิลเลอร์ปาร์คอีกเช่นกันซึ่งเขาก็เป็นเจ้าของพลังความสามารถพิเศษของผลปีศาจล่องหนนะฮะที่ปัจจุบันเนี่ยตัวของเขาได้ประกอบอาชีพกึ่งสุจริตนะฮะโดยทำหน้าที่เป็นนักข่าวผู้เชี่ยวชาญการแอบถ่ายครับนามปากกาว่าอับซาหรืออาบุสะนั่นเอง โดยวันเกิดของเขาเนี่ยเปิดเผยครั้งแรกในหนังสือ One Piece Blue Deep หน้าที่ 22 นะครับ และสุดท้ายก็คือวันที่ 31 ธันวาคมครับนั่นก็คือวันเกิดของราชาโจรสลัดโกดีโรเจอร์นะครับเจ้าแห่งโจรสลัดคนก่อนผู้ที่สร้างยุคสมัยแห่งโจรสลัดขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่ในวาระสุดท้ายของเขาโดยวันเกิดของเขาเนี่ยเปิดเผยครั้งแรกครับในหนังสือ One Piece Blue Deep หน้าที่ 60 นะครับซึ่งเป็นวันสุดท้ายของปีครับนั่นก็อาจจะหมายถึงการสิ้นสุดของยุคสมัยของเขาแล้วก็ก้าวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่นั่นเองครับ ซึ่งลูกชายของเขาอย่างเอสมัดอัคคีนั้นก็เกิดวันที่ 1 มกราคมด้วยครับที่เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นอันดับแรกสมกับเป็นสัญลักษณ์ของเอสด้วยซึ่งถ้าไม่เกิดเหตุการณ์น่าสลดขึ้นเนี่ยตัวของหนวดขาวเองเนี่ยเขาก็หมายมั่นตั้งใจที่จะให้เอสนั้นขึ้นเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดคนต่อไปด้วยครับ ก็นับว่าน่าเสียดายจริงๆครับผมก็หมดแล้วนะครับสำหรับวันเกิดของตัวละครวันพีชประจำเดือนธันวาคมครับก็ยังน้อยอยู่ครับคนที่ไม่ตรงกันเลยก็ไม่ต้องเสียใจไปส่วนหนังสือวันพีชบูดีฟก็อย่างที่อธิบายไว้ในวิดีโอเดือนก่อนๆนะครับคือมันเป็นหนังสือข้อมูลตัวละครเล่มล่าสุดครับก็เลยจะมีข้อมูลของตัวละครที่ค่อนข้างใหม่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคครับก็ต้องขอตัดเข้าสู่ช่วงต่อไปครับก็คือช่วงสนทนา15คอมเมนต์กันเลยดีกว่าครับ โดยเราจะทำการนำคอมเมนต์ที่เพื่อนๆมาพูดคุยกันในวิดีโอเก่าๆก่อนๆนะครับมาสุ่มกับเว็บของเจแซนด้าเซเลสนี้นะครับขึ้นมาพูดคุยกันบ้างอะไรบ้างว่าแล้วก็ไปที่คอมเมนต์ที่1กันเลยดีกว่า ใครเป็นคนเขียนยูกิครับรักพี่นะครับ อาจารย์คาซุกิทาคาฮาชินะครับแต่จริงๆคือแกเป็นคนเขียนก็จริงอะแต่ว่าแกวาดแค่ภาคแรกนะภาคฟาโรห์ของมุโตยุกิอะครับส่วนภาคต่อๆมาเนี่ยคือลูกศิษย์แกวาดนะครับแล้วแกก็ นั่งนับเงินนะ <laughs> ไม่เกี่ยว ซึ่งลายเส้นเนี่ยผมดูแล้วมันไม่ขลังมันไม่เท่เท่าภาคแรกเลยผมก็เลยไม่ได้ติดตามหนังสือการ์ตูนแบบนั้นต่อเลยแต่ชอบภาคแรกมาก ไปที่คอมเมนต์ที่2เลยดีกว่าครับ สุ่มเป็ดสุ่มไก่สุ่มให้ได้ด้วยเถอะผมอยากเห็นข้อมูลของเกาะครับเป็นกำลังใจให้ทำต่อไปครับอย่าลืมดูแลและดูแคลนสุขภาพครับ เอ้ย หมอนี่เหมือนจะรู้ครับว่าเรากำลังทำวิดีโอนั้นอยู่เลยนะครับครับผมก็ ทำไว้เกาะ2เกาะก็คิดว่าภายในเดือนมกรานะครับน่าจะได้ดูกันสักเล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะครับโอเคไปที่คอมเมนต์ที่3เลยดีกว่าครับ คุณต้อมครับทำคลิปอาคาอินุหรือยังครับหาดูไม่เจอสู้ๆติดตามอยู่นะครับ ยังครับผมเอาจริงๆอ่ะผมก็ไม่ค่อยชอบตัวละครตัวนี้สักเท่าไหร่ด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็คือแบบว่าถ้าเกิดจะทำคลิปตัวละครที่ไม่ค่อยชอบเนี่ยต่อให้มันเป็นทหารเรือนะผมก็ไม่รู้ว่าแบบจะสรรเสริญให้มันดูยิ่งใหญ่ยังไงดีครับ ก็เลยคิดว่าจะทำนะครับทำแน่นอน
แต่ยังก่อน ยังก่อน ยังก่อน ยังก่อน
แต่ก็ว่าจะทำแหละครับแต่คิดว่าน่าจะท้ายๆอะไรแบบนี้นะฮะ โอเคไปที่คอมเมนต์ที่4เลยดีกว่าครับ เขาผิดเหรอวะที่แบนคนที่พูดคำหยาบอะเพราะพี่เขาก็ไม่ได้เปิดช่องมาให้คนอื่นด่านะเว้ยอย่าดราม่ากันนะเฟ้ย เอาจริงๆอะจริงๆอะผิดนะครับ <laughs> คือไม่ดราม่ากันหรอกครับแต่แบบว่าก็อย่างที่เห็นนะคือสุ่มขึ้นมาถ้าด่าแบบไม่มีเหตุผลเนี่ยผมก็จะหุบปาก user นั้นไปแบบถาวรตลอดกาลเลยแต่ว่าคือมันผิดตรงที่ผมแบนกันแบบโจ่งแจ้งเลยครับคือแบบมันดูเป็นการประจานนะครับ
เนี่ยเขาชอบทำให้เราอาย
ซึ่งมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรนะมันไม่ใช่เรื่องดีเลยฮะการที่ผมทำแบบนี้แต่ว่าอันนี้คือแบบผมยอมรับ ก็คือเคยมีคนแนะนำนะครับว่า
จอร์จอย่าทำอย่างนี้เลยนะ
แทนที่จะแบบว่าแบนลับหลังก็ได้ทำไมจะต้องทำแบบนั้นแบบว่าพอสุ่มขึ้นมาเจอดาบปุ๊บก็แบนแม่งตรงนั้นเลยอะไรอย่างนี้คือ <laughs> ถ้าให้ตอบตรงๆคือมันเป็นแบบความสะใจส่วนตัวล้วนๆเลยครับ คือเป็นพฤติกรรมที่แย่นะครับนี่บอกเลยครับแต่ว่าถ้าเกิดเจอพวกแบบนั้นอีกผมก็ นะครับผม <laughs> ขอทำแบบนั้นต่อไปได้ไหมอะไรเงี้ยก็แบนลับหลังมันไม่มันง่าอะไรแบบเนี้ยครับแต่มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมากๆเลยครับผมยอมรับโอเคไปที่คอมเมนต์ที่5ดีกว่าครับ พี่เอาโล่ YouTube มาโชว์ให้ดูบางดิถ้าได้แล้วนะ ก็เคยถ่ายลง Instagram ไปเมื่อนานมาแล้วอยู่นะฮะก็ถือว่าไม่บางเลยทีเดียวก็เป็นโล่ที่แข็งแกร่งใช้ได้เลยคือสามารถตีบวกตีบวกไม่ได้แตกแน่นอน แต่ไม่ต้องมาโชว์หรอกครับเดี๋ยวก็โดนด่าว่าขี้อวดอีกขนาดผมชี้แจงแจ้งเพื่อนๆในวิดีโอนู้นว่าผมจะไม่อยู่2อาทิตย์นะครับเพราะว่าไปญี่ปุ่นนะฮะเดี๋ยวจะลงวิดีโอแบบตั้งเวลาไว้แม่งยังมีคนบอกว่าโทษทำเป็นอวดว่าไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนาเฉยเลย <laughs> เจริญโอเคครับผมไปที่คอมเมนต์ที่6เลยดีกว่าครับ พี่ถ้าเพื่อนพี่เดินมาแล้วพูดว่าเฮ้ยกูหลอนว่ะช่วยกูด้วยพี่จะทำยังไงครับ ผมก็คงจะบอกว่า
ไปบอกเจ้านายแกคลาร์กเดฟลินกลับมาละ
โอเคไปที่คอมเมนต์ที่7เลยดีกว่าครับ กลุ่มนีโอกองทัพเรือและเซโตเตโซโลมีตัวตนในเนื้อเรื่องหลักค่ะแต่เหตุการณ์ใน The Movie ถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นจริงงงไหมไม่งงครับผมไม่งงโอเคตามนั้นเลยครับผมใช่แล้วครับ
<laughs> สารวัตรผมก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับผมกำลังจะมาคุยเรื่องนี้กับสารวัตรอยู่พอดีอ่ะ
ไปที่คอมเมนต์ที่8เลยดีกว่าครับ ปากบอกไม่แคร์คนที่มาด่าแต่พอสุ่มเจอเม้นด่ากูเห็นมึงดิ้นทุกคลิป <laughs> เขาไปเห็นผมดิ้นตอนไหนวะ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ผมดิ้นนะ ผมอยากดิ้นเพลงโกคุราคุโจโดมากเลยครับโคตรเท่เลย ไปที่คอมเมนต์ที่9ไปดีกว่าครับ พี่ต้อมค่ะอยากให้พี่ต้อมช่วยทำคลิปกรุ๊ปเลือดของตัวละครในวันพีชเท่าที่พี่รู้จังเลย please yeah โอเคได้เลยครับผมได้แต่เดี๋ยวนะแค่กรุ๊ปเลือดเนี่ยมันจะดูน้อยไปมั้งฮะเพราะว่าเขามีบอกอยู่หน่อยเดียวเองครับเดี๋ยวเอาสัดส่วนด้วยเลยนะครับแต่ว่าอ่ะนั่นแหละอ่ะต่อคิว <laughs> ไปที่คอมเมนต์ที่10เลยดีกว่าครับ พี่ต้อมครับพอจะแนะนำเว็บไซต์ซื้อโมเดลวันพีชหรือสถานที่ซื้อได้ไหมครับพอดีผมเพิ่งเริ่มสะสมครับผมอยู่ขอนแก่นครับขอบคุณล่วงหน้าครับ เดี๋ยวนี้ผมว่ามันอาจจะต้องสั่งตามเว็บอย่างเดียวแล้วหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจครับคือเมื่อก่อนน่ะเห็นว่าสะพานเหล็กมันมีขายเยอะเนาะพวกโมเดลอะไรเงี้ยแต่ว่าของก๊อปจีนก็เยอะ <laughs> ซึ่งสะพานเหล็กนี่ก็ปิดไปนานแล้วใช่ไหมฮะ ถ้าเว็บที่แนะนำในไทยเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือขอนแก่นเนี่ยผมไม่รู้แน่นอนอยู่แล้วละอันเนี้ย <laughs> คือ ถ้าเป็นในกรุงเทพมีร้านอนิเมตก็มีโมเดลขายมั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ได้ออกไปสู่โลกภายนอกนาน <laughs> คือผมก็สะสมนะแต่ว่าผมไม่ได้สะสมอะไรเพิ่มมาปี2ปีแล้วครับคือแบบไม่ได้ติดตามครับก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นี่ขอโทษด้วย <laughs> ไปที่คอมเมนต์ที่11เลยดีกว่าครับแต่ว่าที่กรุงเทพก็ที่เกตเวย์เอกมัยครับมีร้านมุกิวาระสโตร์ที่เขาเพิ่งเปิดปีนี้นะฮะ ก็เป็นสินค้าเกี่ยวกับวันพีชอันนั้นน่าจะมีโมเดลวันพีชแน่นอนน่าจะมีเยอะไปหมดด้วยนะฮะลองไปดูแต่ไกลอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีแบบสั่งทางเว็บหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะโอเคไปที่คอมเมนต์ที่11กันจริงๆเลยเถอะ ผลเทียนของมิสเตอร์ทรีเป็นสายโลเกียหรือเปล่า ไม่ใช่ครับมิสเตอร์ทีเป็นพารามิเซียครับคือเขาสร้างเทียนกับเอาเทียนเคลือบตัวได้นะครับแต่ว่าตัวของเขาเนี่ยไม่สามารถแตกกระจายเป็นเทียนชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้ครับก็นั่นแหละ ไปที่คอมเมนต์ที่12เลยดีกว่าครับ ไม่ชอบคอมเมนต์กูเหรอผูกคอตายสิคะอีเดออุ้ย
ใจเย็นก่อนดีมะ
ดูจากจำนวนคอมเมนต์ เขาอาจจะกำลังตบกับใครอยู่แน่เลย
ท่าทางเขาดูไม่ค่อยดี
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 จิมมี่
ท่าทางเขาดูไม่ค่อยดี
เราอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่าครับผมไปที่คอมเมนต์ที่13เลยดีกว่า มันไม่เปิดเผยยังไงล่ะครับงานศพขนาดนั้นคือต้องรอเปิดเผยอีกเหรอครับ อันนี้ น่าจะหมายถึงคุอินะแล้วนะหรือว่าอาจจะเถียงกันเรื่องคุอินะอยู่ก็ได้ครับคือ มันเป็นอย่างนี้ครับคืองานศพในอนิเมะเนี่ยเขาไม่ได้วาดศพคุอินะให้ดูนะฮะก็คือแต่ในมังงะเนี่ยคือชัดมากมันก็น่าจะเป็นเพราะแบบนั้นแหละก็เป็นการ <laughs> เถียงกันเพราะอาจจะไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนตัวผมก็คิดว่าเธอน่าจะตายไป ตายแล้วตายเลยแหละ <laughs> มีศพมีหลุมศพให้ดูขนาดนั้นก็น่าจะตายไปที่คอมเมนต์ที่14เลยดีกว่าครับ พี่ตอนที่มอร์แกนโดนส่งตัวให้กราฟดูเหมือนกราฟจะจงใจปล่อยให้หนีไปไม่ครับหรือผมคิดไปเองคนเดียว เปล่าครับกราฟเขายืนหลับครับคือตอนไล่ตามเนี่ยเขาไม่ได้กะจะไล่ตามด้วยนะคือเขาจะสั่งเอาปืนใหญ่ยิงเรือทิ้งไปเลยแต่ทีนี้โคบี้เนี่ยมาขอร้องแล้วมาหยุดไว้ซะก่อนนะครับไปที่คอมเมนต์ที่15เลยดีกว่าครับ พี่ต้อม ค่าหัวซันจิปัจจุบันเท่าไหร่ล่ะครับ177ล้านครับผมโอเคครับก็ต้องขอจบมุมสนทนา15คอมเมนต์ไว้แต่เพียงเท่านี้เอ๊ะเดี๋ยวทำไมมันจบง่ายๆแบบแมนนวลมากเหลือเกินวะ อ๋อแล้วก็ต้องขอขอบคุณแฟนอาร์ตน่ารักน่ารักด้วยนะครับโอเคครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับของดช่วงแนะนำภาษาญี่ปุ่นไว้ก่อนนะครับพอดีไม่มีเวลาทำเพิ่มมันฉุกละหุกมาก คือในขณะที่คุณกำลังฟังวิดีโอนี้อยู่นะครับผมก็ อาจจะกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะฮะ จะกลับมาก็หลังปีใหม่อีกหลายวันประมาณหลังวันที่6นะครับก็ยังไงไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ นั่งฟังจนถึงจุดๆนี้นะครับนี่เป็นวิดีโอที่ อัพแล้วก็ตั้งเวลาไว้นะครับครับผมขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีครับผมสวัสดีครับ